พี่ออย พี่มาทำอะไรที่บ้านฉันอีกเนี่ย ดีนะที่พี่เทนเขาไม่อยู่อ่ะ ไม่งั้นนี่อารมณ์เสียกันอีก
พี่ขอเข้าไปในบ้านได้ไหมอ่ะ
เข้ามา
วิว จัดบ้านใหม่เหรอ สวยเชียว โซฟานี่ก็ตัวใหม่นี่ ทีวีนั้นด้วยใช่ไหม
พี่ออย พี่มีอะไรพี่ก็รีบพูดมาเหอะ เดี๋ยวพี่เทนเขาไม่เห็นก็เป็นเรื่องอีกอ่ะ พี่ก็รู้ว่าเขาไม่ชอบให้พี่มาที่นี่
วิว คือพี่ไม่ค่อยสบายน่ะ
แล้วยังไงอ่ะ พี่ไม่สบาย พี่ก็ไปผ่าตัดออกดิ
คือพี่มีเงินไม่พออ่ะ
แล้ว หมายความพี่จะยืมเงินฉัน
วิวพอจะมีให้พี่สักแสนหนึ่งไหมอ่ะ
แสนหนึ่ง พี่ออย พี่จะบ้าหรือเปล่า ใครเขาจะไปมีเงินเยอะแยะขนาดนั้น ฉันเนี่ยไม่มีหรอก
พี่กลับมาแล้วครับที่รัก นี่วันนี้พี่ซื้อขนมปังเจ้าผลมาฝากวิวด้วยนะ พี่ออย พี่มาทำอะไร
คือพี่มีเรื่องรบกวนวิวมานิดหน่อยน่ะ
ครั้งที่แล้วที่ผมพูดไปอ่ะมันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาพี่ยังไง ครั้งนี้จะมาเอาอะไรอีกอ่ะ อย่าบอกนะว่ามาขอเงิน
พี่ออยเขาจะมายืมเงินแสนหนึ่งอ่ะพี่เทน
แสนหนึ่ง พี่จะบ้าเหรอวะอยู่ดีมาขอยืมเงินคนอื่นแสนหนึ่งอะ
คนอื่นที่ไหนล่ะ ไอวิวมันก็น้องพี่นะ
น้องพี่เหรอ พี่ถามวิวมั้งปะว่ามันนับพี่เป็นญาติหรือเปล่า วิว พี่บอกวิวกี่ครั้งแล้ว ว่าให้เลิกติดต่อกับพี่ออยอะ ทำไมไม่ฟังกันบ้างอะ
พี่เทน พี่เทนใจเย็นๆดิ
ตอนเนี้ยพี่เป็นที่รังไข่ ถ้าพี่ไม่ผ่าตัดเนี่ย พี่อาจจะเป็นได้ นี่พี่ก็บากหน้ามาขอยืมเงินไอวิวมัน คิดว่าถ้าเกิดหาย พี่ก็จะหาเงินมาคืนแค่นั้นเอง
แค่นั้นเหรอวะ เงินตั้งแสนหนึ่งด้วยพี่ ถึงผมมีอ่ะผมก็ไม่ให้พี่หรอก วิวเอาพี่สาววิวออกไปเลยนะก่อนที่พี่จะหมดความอดทน
เห็นไหมอ่ะพี่ออย พี่มาทีไรพี่เทนเขาอารมณ์เสียแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ ฉันว่าพี่กลับไปเถอะ แล้วเรื่องเงินอ่ะฉันก็ไม่มีให้พี่ยืมหรอกนะ แล้วพี่ก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่ด้วย ฉันไม่อยากมีปัญหากับพี่เทนเขาอีกอ่ะ
งั้น พี่ไปก่อนนะ
อืม
ฮะ อะไรนะแสนหนึ่ง โอ้พี่พี่จะบ้าเหรอฉันจะเอาเงินมาจากไหนให้พี่นักหนา แค่ลำพังฉันเองกับลูกอ่ะก็ยังไม่พอกินพอใช้กันเลย
พี่รู้แต่ว่า
รู้รู้แล้วยังเรียกฉันมาเจอพี่อีกเนี่ยนะ
ใจพี่ทำยังไงล่ะ พี่ก็มีแกสองคนน่ะที่เป็นน้องพี่
เฮ้ย เรื่องนี้ฉันช่วยพี่ไม่ได้หรอกพี่หาทางหาเงินช่วยตัวเองก็แล้วกันนะเสียเวลาดูซีรีส์ฉันจริงๆเลยอะ แล้วรู้ไหมเนี่ยฉันต้องเสียค่าน้ำมันมาหาพี่น้ำมันก็แพงเนี่ย เฮ้ย
มาแล้ว อ่ะ นี่ออย กินข้าวกินปลาซะ
ขอบคุณจ้ะป้า
นี่ ตอนเนี้ยนะ ถ้าไม่มีที่ไปอ่ะ ก็มาอยู่ที่บ้านป้าก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งไปอย่างวันนั้นอีก นี่ดีนะว่าป้าเอาข้าวไว้ให้ที่บ้านน่ะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็กลับบ้านเก่าไปแล้วแน่
ขอบคุณนะจ๊ะป้า ขอบคุณจริงๆ ชีวิตฉันก็คงมีแต่ป้านี่แหละ ที่คอยดูแลช่วยเหลือฉัน
ๆโอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสิ ออยก็ยังมีเจ้าวิวเจ้าพลอยอีกตั้งสองคนเลยนะ
สองคนนั้นน่ะเหรอ เขาไม่เห็นว่าฉันเป็นพี่หรอกจ้ะป้า
อ้าว แล้วเนี่ยตกลงจะขายจริงๆเหรอ
ฉันมีทางเลือกอื่นที่ไหนละป้า ถึงใจจริงฉันจะไม่อยากขายก็เถอะ
อ่ะช่างมันเอาว่ากันกินข้าวก่อนนะ
ได้จ้ะป้า
จะได้มีแรง อ่ะ
ป้า เอาข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วก็โค้กเย็นๆแก้วหนึ่ง
ได้จ้ะรอแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วนี่มาหาเจ้าวิวเหรอ
โหไม่ได้อยากจะมาหรอกป้าแต่ต้องมาเก็บข้าวของอะสิเนี่ยก็เลยคิดว่าจะเก็บให้หมดแล้วก็จะได้ไม่ต้องมาอีก
อืมเออแล้วเนี่ยไปเยี่ยมพี่ออยเขาที่โรงพยาบาลหรือยังเขาผ่าตัดมดลูกนะ
ฮะพี่ออยผ่าตัดมดลูกแล้วเหรอป้า แล้วพี่ออยเอาเงินมาจากไหนตั้งเยอะตั้งแยะอะป้า
ก็เห็นว่าขายที่ที่สวนต่างจังหวัดได้อ่ะ
สวนสวนของแม่ที่ต่างจังหวัดเหรอ เออป้า แล้วป้าพอรู้ไหมว่าพี่ออยเขาขายที่ได้เท่าไหร่อะป้า
เอ๊เท่าที่ป้ารู้ก็ประมาณสามสิบล้านนะ นี่โอ้ยเขายังมาใช้หนี้ให้ป้าด้วยนะ แถมยังซื้อที่ตรงเนี้ยให้ป้าเป็นเจ้าของเองเลย ป้าน่ะไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงดีเลย
โหจริงเหรอป้า ไม่ได้การละเออ ไปแล้วนะป้า
อ้าวเดี๋ยวแล้วข้าวที่สั่งอะไม่เอาเหรอ
ไม่กินแล้วค่ะ
เอา ดีนะไม่ได้สั่งเฮ้ยไม่งั้นมันมานั่งกินเองอีก ไม่ได้เรื่อง
นะพี่เทน ซื้อกระเป๋าใบใหม่ให้วิวหน่อยนะ ดูดิเนี่ย นางลูกไม้มันซื้อใบใหม่มาอัพลงไอจี วิวเห็นแล้วหมั่นไส้มันชะมัดเลยอ่ะ
โธ่วิว วิวก็รู้ตอนนี้บ้านเรามีเงินเยอะซะที่ไหนล่ะคะ
พี่เทน ทีพี่เนี่ยซื้อมือถือเครื่องนึงตั้งหลายหมื่นอ่ะพี่ยังซื้อได้เลย แล้ววิวอ่ะอยากจะได้กระเป๋ามั่งทำไมจะไม่ได้
นั่นพี่ใช้เงินเดือนพี่ผ่อนนะ
แล้ววิวไม่ใช่เมียพี่หรอ
เฮ้ยพี่วิวพี่วิว
โอ๊ยอะไรเนี่ยนางพลอยวิ่งพรวดพลาดเข้ามาในบ้านคนอื่นเขาเนี่ยมันลียาดไม่มีหรือไงฮะ
อุ้ยช่างเรื่องมารยาทก่อนไหมพี่วิว เนี่ยพี่วิวรู้ข่าวเรื่องพี่ออยปะ
พี่ออย
อืม
พี่ออยทำไม
เมื่อกี้ฉันแวะไปหาป้าโอมาแล้วป้าโอก็บอกว่าพี่ออยอ่ะได้ผ่าตัดแล้วนะ
จะบ้าเหรอ เงินต้องเป็นแสนนะ พี่ออยเขาจะมีปัญญาไปหาเงินจากไหนมาผ่าตัด
หืมก็ป้าโอแกบอกว่าเห็นพี่ออยอ่ะเขาเอาที่ไปขายได้ประมาณสามสิบล้านแน่
ฮะ สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
ก็ใช่นะสิแล้วแถมพี่ออยอ่ะยังใช้หนี้ทั้งหมดให้กับป้าโออีกด้วยนะและยังซื้อที่ที่ร้านอาหารอ่ะให้ป้าโอเป็นเจ้าของอีกด้วย
แล้วตอนนี้พี่ออยเขาอยู่ไหนอะ
ก็คงพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลหรือมั้ง
อืม งั้นวิวว่า พวกเราเนี่ย ต้องไปเยี่ยมพี่ออยที่โรงพยาบาลกันหน่อยแล้ว พี่ออยอ่ะเขาเป็นคนใจดี หัวอ่อน เขาน่าจะแบ่งเงินให้พวกเราอยู่นะ สักห้าหกล้าน
พวกแกมาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
ก็มาเยี่ยมพี่ออยไง พอเรารู้ข่าวจากป้าโอ๋นะเราก็รีบมาโรงพยาบาลเลยนะพี่ออย เนี่ยเป็นห่วงพี่ออยมากๆเลยนะ พี่ออยเป็นไงบ้างอะเจ็บตรงไหนไหมอะแล้วนี่มีพยาบาลหรือเปล่า ถ้าไม่มีอะเดี๋ยวพวกเราอะจะมาดูแลพี่ออยเองนะ และที่สำคัญฉันซื้อดอกไม้สวยๆมาให้พี่ออยด้วย พี่ออยจะได้สดชื่นไง ชอบไหม
แล้วก็อันนี้ครับ ขนมปังเจ้าดังเลย กินเยอะๆนะครับจะได้แข็งแรง
ป้าโอบอกพวกแกใช่ไหมว่าฉันอะขายที่ดินได้
อืม พี่ออย พี่อ่ะ ขายที่ดินได้เงินตั้งเยอะ พี่ก็คงจะแบ่งฉันกับนางพลอยมันคนละนิดคนละหน่อยบ้างใช่ไหม ช่วงเนี้ย ครอบครัวฉันอ่ะ ก็ เรื่องเงินไม่ค่อยดีเหมือนกันน่ะ
ส่วนฉันอะลูกก็เพิ่งเข้าเรียน มีค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแยะ ไหนจะค่าเทอมค่าใช้จ่ายตั้งเยอะแยะ พี่อะคงอยากให้หลานอะได้เรียนที่ดีๆใช่ไหม
เสียใจด้วยนะ ฉันเนี่ยไม่ได้แบ่งเงินไว้พวกเธอเลย
เอ้า ทำไมอ่ะพี่ออย ที่ดินนั้นมันเป็นที่ของแม่ ฉันกับนางพลอยเนี่ยก็เป็นลูกของแม่ เราสองคนก็ต้องมีสิทธิ์สิใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าในโฉนดน่ะมันมีชื่อพี่คนเดียวนะและพี่ก็มีสิทธิ์เพียงผู้เดียวด้วย
ทำไมอ่ะพี่ออย หนูกับพี่วิวอ่ะก็เป็นน้องสาวของพี่นะ และอีกอย่างอ่ะป้าโอ๋อ่ะก็ไม่ใช่ญาติพี่ด้วย พี่จะไปช่วยอะไรล่ะ พวกเราเป็นน้องสาวแท้ๆอ่ะ พี่ไม่ดูดำดูดีพวกเราเลยเหรอ
แล้วตอนที่พี่ลำบากเนี่ย มีใครเคยมาช่วยเหลือพี่บ้างไหม ไม่มีเลย ไม่มีใครช่วยเหลือพี่เลย มีแต่ขับใส่ไล่ส่งพี่ ดูถูกดูแคลนพี่ เพียงเพราะพี่มันจน พี่ไม่มีเงินซื้อบ้านซื้อรถแบบพวกแก และที่พี่ช่วยป้าโอเนี่ย ก็เพราะว่าป้าเขาเป็นคนเดียว ที่ช่วยเหลือพี่มาตลอด ช่วยดูแลพี่มาตลอด ทั้งๆที่เขาไม่ใช่ญาติพี่ด้วยซ้ำ และเงินสามสิบล้านเนี่ย พี่ก็ให้ป้าโอเขาไปแค่ล้านเดียว แล้วก็บริจาคให้มูลนิธิไปอีกสิบล้าน ส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ย พี่ขอเก็บไว้ดูแลตัวเองแล้วกัน ขอโทษนะ ที่พี่เนี่ยไม่เหลือเงินให้พวกแกเลย แล้วพวกแกเนี่ยก็กลับไปได้แล้ว พี่อยากพักผ่อน
พี่วิวเพราะพี่อ่ะพี่เทนด้วยเห็นไหมเนี่ยไม่เคยพูดใส่ใจพี่ออยเลยถึงเป็นอย่างเงี้ย
นี่ แกอย่ามาโทษฉันนะน้องพลอย แกนั่นแหละเคยดูดำดูดีพี่เขาที่ไหน
พอกันเลยทั้งสองคนน่ะ
พี่แหละตัวดีเลย
ฉันพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง บอกให้กลับไปกันได้แล้ว ฉันจะพักผ่อน
ลงสิ ลง